ความรักลึกกว่ามหาสมุทรและยิ่งใหญ่กว่าจักรวาล
ความรักจะทำให้คนสองคน ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลกี่ล้านปีแสง ความรักก็จะย่นระยะทางให้ใจสองดวงใกล้ชิดกันได้เสมอ
กับภารกิจ สี่ เดือนที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักกับกีฬา Freedive
ก่อนที่จะเจอน้องอ่ะน้องเรียนมาบ้างแล้ว เราไม่ได้ห่วงเลย จุดอ่อนของเบคกี้คือเรื่องความอึดความทนก็เลยเสริมตรงนี้ให้เขา
จุ่มไปเลยเหยียดขาไปด้านหลัง จุ่มไปเลยจุ่มไปทั้งตัวเลยครับโอเค หนึ่ง
ความเครียดของน้องความแบบ มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เขารู้สึก relax มากกว่านี้ ซึ่งหลังจากวันนี้ไปเราเชื่อว่าเขาจะดีขึ้น
เอาหัวลงนะ เอาหัวลงนะไม่เอาขาลงนะ
ซึ่งถ้าให้ประเมินครั้งนี้น้องสามารถไปสอบทะเลได้ รอบหน้าเจอกันที่ทะเล
ข้างล่างแรงมากตอนนี้น้ำเราคนหนึ่งแต่เอาไม่อยู่
พร้อมนะคะ
กลับมา โอเค
คือคลื่นของน้ำมันแรงมากๆแปลว่าหนูอยู่ตรงนี้หนูก็จะไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยววุฒิทำให้ดูก่อนลองดูแบบนี้นะอ่ะเบกกี้ดูพี่
โอเคดีดีดี ได้สามคันเองเดี๋ยวค่อยหาวิธีเอา
ไว้ผ่านอันนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ผ่านกล้องเลย
มันเป็นครั้งแรกที่หนูลองใช้แบบเชือกเหมือนแข่งจริงๆอะ เราลงหลายๆเมตร ถ้าเราใช้แมสธรรมดา มันจะแมสสควีซ มันจะไม่ได้ ก็เลยต้องใช้โกโก้เล็กๆ ซึ่ง มองอะไรไม่เห็น จากน้ำขุ่นที่มองอะไรไม่เห็นอยู่แล้ว ก็กลายเป็นมองไม่เห็นเข้าไปอีก ก็มันจะมีจุดต้องระวังเยอะมากๆ
เป็นทีม freediver ที่ทุกคนเป็น instructor หมดเลย ก็ไว้ใจได้ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ทุกคนก็แบบผ่านแบบ เห็นงานแข่งกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันเขียว แต่ว่า น้องก็สู้สุดแม้กระทั่งแบบว่าจะต้องเป็นฉากยากๆอะไรเงี้ย ขึ้นมาเล่นดราม่าต่อน้องก็ ทำได้
คือ back out จริง ๆ มันมันอาจจะดูมันง่ายเพราะว่าอยู่นิ่งอยู่ไม่ต้องทำอะไร แต่จริง ๆ มันคือการกันกันทุกอย่างเกร็งทุกส่วนของร่างกายที่ห้าม move อะแล้วก็มันคือการหายใจแบบแรงๆ แถมวันนี้มีร้องไห้ขึ้นมาอีก Control ตัวเองยากมาก น้ำมันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะตายอ่ะ
ลงไปนะ นานเท่าที่นานได้แล้วค่อยขึ้นได้ไหมเดี๋ยวได้ทีเดียวผ่านเลย
แคท
คุณเชื่อในโลกคู่ขนานไหม
ยูเรนัส สองสามสองสี่ สี่ กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์